สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ลั่น พร้อมล้างตา โจเซฟ ลาซีรี ย้ำจะไม่ใช่หนังม้วนเดิม สำหรับพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ เจ้าตัวก็เผยรอมันนี้มาอย่างยาวนานครับ ยืนยันสภาพร่างกายครับ ฟิตเต็มร้อย พร้อมถอนแค้น โจเซฟ ลาซิรี ในศึกนี้อย่างเต็มที่ครับ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ แชมป์โลก onechampionship มวยไทยรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลครับ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ วัย ยี่สิบเก้า ปี เตรียมประชันความเดือดคู่ปรับเก่าอย่างโจเซฟ ลาซิรี แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกัน วัย สามสิบสอง ปี จากประเทศอิตาลีครับ เพื่อพิสูจน์ฝีมือหาเจ้าบัลลังก์ของรุ่นนี้ ตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ในศึกใหญ่ส่งท้ายปี onelumpinee สี่สิบหก ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ เมื่อย้อนกลับไปในภาคแรกครับ ศึก ONE หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม มีอันต้องเสียบัลลังก์มวยไทยให้กับโจเซฟ ลาซิรี ไปแบบหักปากกาเซียน หลังจากเจ้าตัวไม่ขอออกจากมุม ก่อนจะเริ่มยกที่ สี่ โดยการชกในวันนั้น โจเซฟ ลาซิรี แก้ทางมวยมาเป็นอย่างดี สามารถเล่นงานพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม จนเกิดแผลแตกกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้นักชกชาวไทยพบกับความปราชัย จากความพ่ายแพ้ในไฟต์นั้นครับ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ ก็มุ่งซ้อมหนักกว่าเดิมครับ ก่อนจะกลับมาคืนฟอร์มเก่ง ด้วยการคว้าชัย สาม ไฟต์ติดต่อกันครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการย้ำแค้นนักชกระดับตำนานอย่าง สามเอ ไก่ย่าง ห้า ดาวครับ จนคว้าเข็มขัดเฉพาะกาลมาครองได้ครับ โดยเวลาผ่านไปกว่าครึ่งปีครับ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมครับ กำลังจะได้รับโอกาสแก้มืออย่างสมใจครับ ซึ่งเขายอมรับว่าไฟต์นี้สภาพร่างกายฟิตเกินร้อยครับ และมั่นใจว่ารูปเกมจะไม่เหมือนหนังม้วนเดิมที่เคยฉายในภาคแรกครับ ทางด้านพระจันทร์ฉายครับ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับสื่อว่ายอมรับเลยครับ ว่าตอนนี้สภาพร่างกายดีมากๆครับ ซ้อมหรือเตะเป้ามาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ ที่ผ่านมาก็ศึกษาเทปตอนที่เจอกันครั้งแรกว่าเราพลาดตรงไหนครับ จุดเด่นของโจเซฟครับ คือต่อยหมัดขวาแทงเข่าซ้ายครับ ส่วนจุดอ่อนก็น่าจะเป็นลูกวิ่งหนีเก่งครับ ไฟต์นี้รูปเกมจะต่างจากไฟต์แรกครับ พอระฆังดังผมจะเดินเข้าใส่วัดกันไปเลยครับ ผมชอบอยู่แล้วครับ ถึงเวลานี้ครับ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็พร้อมแล้วครับ ที่จะพิสูจน์ครับ ว่าเข็มขัดเส้นนี้ต้องมีเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ที่สำคัญเขาหวังจะเอาแชมป์กลับคืน สู่ผืนแผ่นดินไทย แฟนมวยทุกคนได้ภาคภูมิใจครับในไฟต์นี้ และทางด้านพระจันทร์ฉายยังบอกอีกว่าครับ ผมอยากได้เข็มขัดเส้นนี้กลับมาอยู่ประเทศไทยอีกครั้งครับ ก็อยากจะฝากถึงโจเซฟนะครับ ว่าครั้งนี้อย่าเจ็บหรือว่าอย่าเป็นอะไรอีกเลยครับ ผมพร้อมที่จะปะทะกับคุณแล้วครับ เพราะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอกครับ ในรุ่นนี้ต้องมีที่หนึ่งแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเพิ่มความเดือดขึ้นมาอีกครับสำหรับคู่นี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจจริงๆครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ ONE Championship แล้วก็ onelumpinee ด้วยครับ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดแอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ